สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาดูในส่วนของวิธีการติดตั้งในส่วนของตัว Zabbix นะครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจากรอบที่แล้วนะครับของเราก็จะมีการติดตั้งแบบที่เป็น Appliance นะครับ ก็หมายความว่าในส่วนของ Zabbix นะครับเขามีการรวมในส่วนของแพ็กเกจนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัว Zabbix นะครับ มีการรวมแพ็กเกจมีการกำหนดค่าตั้งค่าต่างๆนะครับ แล้วก็ทำเป็นกลุ่มก้อนนะครับ เรียกว่าเป็น Appliance นะครับ ซึ่งเราก็สามารถดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ไปติดตั้งนะครับได้เลยเนาะนะครับผม แต่คราวนี้จะมีประเด็นอยู่ว่า ถ้าเกิดเราติดตั้งตัว Zabbix แบบ Appliance แล้วนะครับ ถ้าเกิดในส่วนของตัว OS เนาะซึ่งตอนติดตั้งแบบ Appliance นะครับ ตัวนี้ OS หลังบ้านจะเป็นตัว Linux ที่ชื่อ Alma Linux นะครับผม ตัวนี้คือจะเป็น base Command นะครับ เหมือนกันกับ Red Hat เหมือน CentOS เหมือน Fedora เลยนะครับผมเนาะ แล้วก็เหมือน Oracle Linux เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เองนะครับ ถ้าเกิดตัว OS นะครับ เกิดเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วเกิดเต็มนะครับ เราจะไม่สามารถขยายได้นะครับผมเนาะ เพราะว่าในส่วนของตรงนี้นะครับ เราลองรีโมทไปที่ตัว Zabbix เนาะของคุณนะครับ แล้วคุณลองไป df -h ดูนะครับ เพื่อเช็คดูนะครับ จะเห็นว่าในส่วนของ disk นะครับ ในส่วนของ partition นะครับ เขาจะไม่มีการทำเป็น LVM ไว้นะครับผมนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราใช้งาน Zabbix ไปสักระยะหนึ่งแล้วเกิดเต็มนะครับ อันนี้เราก็ต้องไปทำการ move นู่นนี่นั่นก็อาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งเนาะนะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดเราติดตั้งแบบที่ผมจะแนะนำตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เบื้องต้นนะครับ เราก็ติดตั้งในส่วนของ OS ของเราได้เลยนะครับ อย่าง CentOS เราก็ไปติดตั้งได้เลย Ubuntu เราก็ไปติดตั้งรอก่อนนะครับ เตรียมก่อนที่เราจะติดตั้งตัวแพ็กเกจของ Zabbix นะครับผมเนาะนะครับ เราก็ไป ในตรงส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะติดตั้งตัว Zabbix บน CentOS Stream 9 นะครับผมเนาะชื่อเดิมชื่อ CentOS นะครับ ชื่อใหม่ชื่อ CentOS Stream นะครับผมเนาะนะครับ ก็ตอนนี้เวอร์ชันล่าสุดเป็นเวอร์ชัน9 นะครับผมเนาะนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้มีการติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีการติดตั้งบน VMware Workstation นะครับ แล้วก็มีการติดตั้งแบบเป็น LVM เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็step ถัดไปนะครับ ผมก็จะมาดาวน์โหลดในส่วนของแพ็กเกจนะครับ ที่ทาง Zabbix เขาเตรียมไว้ให้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการการติดตั้งกันเลยนะครับผม ตรงนี้เป็นในส่วนของตัว CentOS ของผมนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคเผอิญ session หลุดพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวขอล็อกอินเข้ามาไปใหม่นะครับ ก็ในส่วนของตัวนี้ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับผม คราวนี้ในส่วนของตัวเวอร์ชันนะครับ เดี๋ยวผมให้แต่ท่านได้ดูก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องมาเตรียมเครื่องก่อนเนาะนะครับ เตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะติดตั้งตัว Zabbix นะครับ เราก็เช็คในส่วนของเวอร์ชันดูได้นะครับ ก็ใช้คำสั่งนี้ได้เลยนะครับ cat คือเป็นการดูนะครับ ก็ไปดูไฟล์นี้นะครับผมเนาะนะครับ อันนี้คือเราสามารถดูแบบนี้ ก็ได้นะครับผมเนาะนะครับ เนาะโอเค ก็ดูแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะโอเค คราวนี้ตรงนี้ผมได้มีการเตรียมเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เองนะครับ ในส่วนของตัว Zabbix นะครับเขาจะ require นะครับ หรือว่ามีความต้องการในส่วนของเวอร์ชันของ PHP เป็นเวอร์ชัน7.4 นะครับผมเนาะนะครับ จะเห็นว่าตอนที่เราใช้ตัว Appliance นะครับ จะเห็นว่า ในช่องในส่วนของ PHP เวอร์ชันเนาะนะครับ เขาบอกว่าเวอร์ชันตอนนั้นนะที่ผมติดตั้งที่เอาตัว Appliance มาติดตั้งนะครับ ก็จะเห็น ในส่วน ของ หน้าติดตั้งเนาะนะครับ เขาก็จะมีบอกว่า เวอร์ชันปัจจุบันของผมเป็นเวอร์ชัน8.1 นะครับ แต่ว่าในส่วนของตัว Zabbix นะครับเขา require นะครับเขาต้องการเวอร์ชัน7.4 เนาะนะครับ ฉะนั้นในส่วนของการติดตั้ง แบบนี้นะครับ ในส่วนของวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมก็ต้องมีการติดตั้งในส่วนของเวอร์ชันที่เป็นตัว 7.4 ด้วยนะครับ โอเค เราก็มาเช็คเวอร์ชันกันก่อนนะครับ โอเค เป็น 7.4-3 นะครับ เราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ โดย default หลังจากที่เรามีการติดตั้งในส่วนของ CentOS Stream เวอร์ชัน9 เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรามาเช็คเวอร์ชันตรงนี้นะครับ เราจะได้เป็นเวอร์ชัน8.1 นะครับ ฉะนั้นถามว่าติดตั้งได้ไหมติดตั้งได้ครับผม ติดตั้งได้ แล้วก็แต่ว่าคราวนี้ตอนที่เราไป run เปิดที่หน้าเว็บตัว Zabbix เองนะครับ เขาก็จะมีบอกว่าเขา require เวอร์ชัน PHP 7.4 นะครับผมเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวถึงขั้นตอนตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับผมนะครับ ฉะนั้นในส่วนของการติดตั้งที่เป็นเวอร์ชัน 7 นะครับบน 7.4 บน Steam 9 สามารถทำได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้อง remove เวอร์ชัน8.1 ก็ได้นะครับ แต่เราจะใช้ในส่วนของคำสั่งอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดคุณไม่อยากติดตั้งตัว PHP นะครับ 2 ตัวเนาะนะครับ เราก็สามารถ remove เวอร์ชัน8.1 ได้นะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวเวอร์ชัน7.4 ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคราวนี้เผื่อว่าท่านใดนะครับ อยากลองติดตั้งทั้ง 2 อันเลยนะครับ PHP 8.1 มีอยู่แล้วนะครับ จะติดตั้งตัว PHP เวอร์ชัน7.4 ก็สามารถติดตั้งได้นะครับเนาะนะครับ ก็เราก็สามารถไปติดตั้งในส่วนของโมดูลนะครับเนาะนะครับ ไปติดตั้งของโมดูลนะครับที่เป็น PHP นะครับแล้ว colon remi นะครับผมเนาะ7.4 เนาะอันนี้ก็ลองไปดูวิธีการติดตั้งอีกทีหนึ่งได้นะครับผมเนาะนะครับ แล้วคราวนี้พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการ reset นะครับ เพื่อให้เป็น default นะครับ เป็น 7.4 ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคราวนี้ถ้าเกิดท่านใด ไม่อยาก ติดตั้งเวอร์ชัน7.4 ด้วย7.1 นะครับ เราไม่อยากจะมี8.1 โทษทีถ้าเกิดเราต้องการที่จะ remove 8.1 นะครับ หรือเราจะเอาออกตรงนี้เราก็สามารถไป remove ได้เนาะนะครับ ก็สามารถ remove ได้ แต่ว่าเนี่ยคราวนี้ การที่เราจะติดตั้งเวอร์ชัน PHP 7.4 นะครับ บนตัว CentOS Stream ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องมีการไปอะไรเอ่ย เราก็ต้องมีการไปติดตั้งตัว repository นะครับ ที่เป็น repository ของ CentOS 9 นะครับ CentOS Stream 9 ด้วยนะครับผมเนาะนะครับ เราก็ต้องไปติดตั้งตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วคราวนี้เราค่อยมาทำการเปิดตัว Remi เนาะนะครับ PHP 7.4 repository นะครับผมเนาะนะครับ แล้วก็เราก็ติดตั้งโมดูล แล้วก็ไปเปิดโมดูลที่เป็น PHP นะครับผมเนาะที่เป็น 7.4 นะครับผมเนาะนะครับ พอเปิดแล้วนะครับ พอเปิดแล้วเราก็สามารถใช้ได้นะครับ เคสถ้าเกิดเรา clean clean เลยนะครับ 8.1 ไม่เอานะครับ เวลาเราจะมาเช็คเวอร์ชันเราก็จะได้ 7.4 ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะนะครับ ซึ่งตรงนั้นลองไปดูต่อได้นะครับผมเนาะนะครับโอเค คราวนี้ในส่วนของตรงนี้คือเป็นการเตรียมเครื่องเนาะนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องติดตั้งด้วยนะครับ ก็คือติดตั้งตัว MySQL นะครับ เราก็โอเคก็ sudo นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ dnf นะครับผม แล้วก็ install นะครับ แล้วก็ MySQL นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะนะครับ ก็ต้องติดตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปสร้างในส่วนของ Database เนาะนะครับผมโอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าเว็บกันบ้างนะครับ ซึ่งในส่วนของวิธีการทำตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำจากในส่วนของหน้าเว็บของ Zabbix นะครับ ที่เขาได้มีการแนะนำให้นะครับผม ก็ตรงนี้ผมติดตั้งตัว ตัว PHP นะครับที่โอเค PHP อีกแล้ว ผมติดตั้งตัว Zabbix นะครับเป็น 6.4 นะครับ แล้วก็ติดตั้งบนตัว OS CentOS Linux นะครับ โอเค เป็น Stream นะครับ เป็นเวอร์ชัน Stream นะครับ เนาะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้เรามาเลือกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ถัดไปแล้วก็มาเลือกอันนี้นะครับ ตรงนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับ ว่าจะเลือกเป็น PostgreSQL ก็ได้นะครับ ส่วน Web Service เราเลือกเป็น Apache นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ตรงนี้อาจจะเลือกเป็น Nginx ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับผมอ่ะโอเค คราวนี้ในส่วนของตัวนี้นะครับ พอเราเลือกแล้วนะครับ เราไฮไลท์เรียบร้อยแล้ว เราก็เลื่อนมาดูข้างล่างนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนวิดีโอชุดแรกเลยนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าในส่วนของตรงนี้เองก็จะมีในส่วนของท่าพิเศษขึ้นมาเนาะนะครับ เราก็ต้องมีการติดตั้งตัว Zabbix นะครับ Repository ด้วยนะครับผมที่เขาได้มีการเตรียมไว้ให้นะครับ เราก็เพียงเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับผมเราก็ vi นะครับ vi แล้วก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟล์นี้เนาะนะครับ เราก็ไปพิมพ์เพิ่มได้เนาะนะครับ พิมพ์เพิ่มตามนี้นะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ ของเดิมมีอยู่แล้วไม่ต้องลบนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ในส่วนของ step ที่2นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เราก็จะมาโอเค ตรงนี้เป็นการติดตั้งในส่วนของ repository ในส่วนของ Zabbix เองนะครับ เราก็ copy มาได้เลยนะครับ copy มาตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวคอมเมนต์ของเขานะครับ เป็นโอเค เขาใส่มา ให้เราก็ถ้าเกิดเราล็อกอินด้วย user ธรรมดาเราก็ sudo นะครับ sudo แล้วก็ตามด้วยตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ copy ได้เลย แล้วก็ clean นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการติดตั้งในส่วนของตัว Zabbix ได้เลยนะครับ ก็ โอเค ตั้งแต่นี้เลยนะครับ เรา copy มาทั้งหมดเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตรงนี้เป็นในส่วน โอเค ตรง initial ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ ตรงนี้ให้เรานะครับ ให้คุณนะครับ ก็ตรงนี้เราพิมพ์ MySQL นะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับผมเนาะ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดใครไม่มี password นะครับ ตรงนี้ให้เรา enter ไปเลยนะครับ เราไม่ต้องใส่นะครับ ให้ enter ไปเลยนะครับผมเนาะ คือตรงนี้เขาจะมีการถาม password นะครับ แต่ว่าให้เรา enter ไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้เรา copy มาหมดเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมเนาะ ตามนี้เลยนะครับ password ก็คือตามนี้นะครับผมเนาะโอเค ตามนี้เลยนะ เป๊ะๆหมดเลยนะครับโอเค แล้วต่อไปก็คือเป็นในส่วนของ step ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับโอเค step นี้เหมือนกันตามนี้หมดเลยนะครับ แล้วคือ step ตรงนี้พอเรา enter ปุ๊บ เขามีให้กรอก password นะครับ password ก็คือจะเป็น password ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับผม แล้วรอประมาณสัก 1 นาทีนะครับผมนะครับ โอเค แล้วก็step ถัดไปนะครับ ก็ตัวนี้คือเป็นในการในส่วนของ disable เนาะนะครับที่ได้มีการแจ้งไปเนาะนะครับ ที่ได้มีการ remark comment ไว้ให้นะครับ ตรงนี้เราก็เข้ามาเหมือนเดิมนะครับผมเนาะนะครับ ก็เข้ามาเลยตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้ก็เขาถาม password เนาะเราก็ enter มาเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ตามนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ quit แบบนี้นะครับ คือออกจาก database เนาะนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของถัดไปนะครับ ถัดไปเราก็จะมาสร้างในส่วนของ Database ของตัว Zabbix บ้างนะครับ เรามากำหนดนะครับ โอเค เราไม่ได้มาสร้าง Database เราสร้างเนี่ย step ก่อนหน้าแล้ว ต่อไปก็คือจะเป็นการมา config มากำหนดค่า Database นะครับผมเนาะของตัว Zabbix นะครับ เราก็เข้ามากำหนดที่ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ vi ได้เลยเนาะนะครับ ก็ vi หรือว่า nano ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย แล้วก็ให้เราเลื่อนเลื่อนมานะครับ จะมีในส่วนของ Database ตรงนี้เนาะให้เรากำหนดในส่วนของ password ให้ถูกต้องนะครับผมเนาะถ้าเกิดของเดิมคอมเมนต์ไว้ก็ให้ไปเปิดนะครับ ถ้าเกิดไม่มีนะครับ ก็ให้ไปเพิ่มได้เลยนะครับ อันนี้คือต้องไปเช็คดูดีๆเนาะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตรงนี้คือเป็นการ restart ในส่วนของตัว Service Zabbix นะครับ Agent โอเค แล้วก็ Zabbix ของตัว Web Service เนาะนะครับ แล้วก็ตัว PHP นะครับ แล้วก็คราวนี้เป็นการตัวนี้เป็นการ enable นะครับ เหมือนว่าให้ Service ทำงาน auto ตอนที่เราเปิดเครื่องนะครับ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มาที่หน้าในส่วนของหน้าเว็บของ Zabbix นะครับอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผมนะครับผมอ่ะโอเค อ่ะโอเค ก็ตรงนี้เป็นส่วนของผมนะครับ โอเค session ไม่หลุดยังไม่หลุด โอเค ยังได้อยู่อ่ะโอเค ของผมก็โอเค คราวนี้เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ใครใช้ CentOS Stream นะครับ คือวิธีง่ายๆเนาะ อันนี้คือเป็นการแค่ทดสอบก่อนนะครับ ส่วนของตัวที่เป็น Firewall นะครับ จะมีตัว Firewall D นะครับ Firewall D เขาจะ auto start ให้นะครับ หลังจากที่เรามีการติดตั้งตัว CentOS Stream 9 หรือ 8 ก็ตามนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามีการเปิด Firewall นะครับ ถ้าเกิดเรานำไปใช้จริงเนาะ แนะนำให้มีการ allow port ไปด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผมนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดเราทดสอบเฉยๆนะครับ เราก็สามารถไปปิดนะครับผมปิดได้เนาะนะครับ เราก็ปิดแบบนี้นะครับ ก็พิมพ์ stop แบบนี้ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้เราไม่จำเป็นต้องปิดแบบถาวรนะ <laughs> โอเค จะปิดแบบถาวรก็ได้นะ ปิดแบบถาวรก็ disable นะครับ แบบนี้นะครับ ปิดถาวรเลยเนาะนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมขอเปิดคืนดีกว่านะครับขอ enable คือเปิดคืนเหมือนเดิมนะครับโอเค โอเค อันนี้ enable ไว้นะครับ enable ไว้นะครับ ก็เวลาเปิดเครื่องมาปุ๊บ service ก็ทำงานทันที service ของตัว firewall นะครับผมโอเค โอเค ของผมมีภาษาไทยด้วยนะครับนี่เห็นไหมภาษาไทยตรงนี้เวลาเราติดตั้งเนาะอันนี้คือเป็นภาษาไทยของระบบเองนะครับ ผมได้มีการติดตั้งเพิ่มเนาะอันนี้คือไปดูได้เนาะนะครับลองเช็คดูได้โอเคนอกเรื่องนิดหนึ่งโอเคต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูในส่วนของ หน้าเว็บได้เลยเนาะนะครับ ในส่วนของหลังบ้านการติดตั้งตรงนี้นะครับ แต่ละท่านก็สามารถไปดูตาม step นี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะอิงจาก step นี้เหมือนกันนะครับ ผมเนาะซึ่งค่อนข้างจะระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับโอเค สิ่งที่ผมให้ดูนะครับตะกี้ ที่ผมมีการแชร์เนาะมีการแนะนำว่าโอเค ถ้าเกิดในส่วนของตัว Zabbix เรานะครับ ถ้าเกิดเราใช้งานไปนะครับ เกิดว่าในส่วนของข้อมูลต้องบอกว่า เกิดเหมือนว่า ในส่วนของข้อมูลอะไรบางอย่าง หรือว่า Zabbix เข้าไม่ได้บ้างหรือไม่ได้บ้างเนาะเกิดการเต็มใช่ว่าเกิดมีการใช้ตรงนี้100%เนาะอันนี้คือ root directory เนาะเปรียบเสมือนไดรฟ์ C โอเคผมเปรียบแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือเป็น root directory นะครับ ถ้าเกิดตรงนี้เต็ม 100%นะครับ เราเข้า Zabbix ไม่ได้นะครับ ถามว่าเราขยายได้ไหม ถ้าเกิดโอเคสังเกตง่ายๆเลยหลักการนะครับ อันนี้เป็นการทำเป็น LVM เนาะ ถ้าเกิดแบบนี้เราสามารถขยายได้นะครับผมขยายได้เนาะนะครับโอเค เดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะครับ เช็คดูแบบให้เห็นภาพเลยนะครับ อันนี้คือเราเช็คแบบง่ายๆเนาะนะครับ ดูแบบง่ายๆเลยนะครับ เราก็ใช้แบบนี้นะครับ โอเค ผมก็เช็คแบบนี้นะครับ แบบง่ายๆเลยเนาะนะครับ ซึ่งวิธีการเช็คจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ต้องบอกไว้นิดหนึ่งนะครับผมเนาะนะครับ บางท่านก็อาจจะเช็คอีกแบบหนึ่งก็ได้เนาะนะครับ โอเค อันนี้เอาแบบวิธีง่ายๆก่อนนะครับ โอเค ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้แสดงว่าถ้าเกิดในส่วนของตัว Zabbix ของเรานะครับ ถ้าเกิดตัวนี้นะครับ เกิด OS มีเกิดใช้ไปปุ๊บ เกิดเต็มเนาะ เราก็สามารถขยายแบบออนไลน์ได้นะครับผมเนาะ ขยายได้เลยนะครับ เป็นการขยายแบบ LVM นะครับผม โอเค อันนี้ในส่วนของหลังบ้านนะครับโอเค ต่อไปก็เรามาดูหน้าบ้านกันเลยนะครับ โอเค อันนี้คือเป็นในส่วนของหน้าบ้านของผมเนาะนะครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของหน้าบ้านนะครับผมเนาะนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเกิดเราเห็นตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ โอเค เรายังไม่ได้มีการติดตั้งเนาะนะครับ ในส่วนของภาษา อันนี้เราสามารถไปติดตั้งในภายหลังได้นะครับผมนะครับ ก็เราก็จะมาในส่วนของหน้าตาแบบนี้นะครับผมเนาะนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็กด next ได้เลยนะครับผมนะครับ พอเรา next นะครับ ที่ผมได้มีการแจ้งไปนะครับผมที่แจ้งว่า ถ้าเกิดเราติดตั้งแบบตัว Appliance เนาะของผมเองนะครับ ตัว Appliance เองเป็นตัว Alma นะครับผมเนาะนะครับ จะเห็นว่าตัว current version นะครับเป็น 8.1 เนาะของผมนะครับ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดในส่วนของ Zabbix เองนะครับเขา require 7.4 นะครับ ฉะนั้นทางที่ดีนะครับ เราติดตั้งตัว PHP เป็น 7.4 ไปเลยนะครับผมเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเค step ถัดไปนะครับเราก็ next ได้เลยนะครับ ส่วนอื่นเราสามารถไปปรับได้นะโอเคนิดหนึ่งนะครับ ส่วนพวกนี้เราก็ไปปรับได้นะครับ ไปปรับได้ถูกตามความเหมาะสมเลยนะครับ ผมเนาะที่ไฟล์ PHP เนาะนะครับ เป็นไฟล์ config เนาะนะครับ ก็ไปปรับได้เช่นกันนะครับ ก็ตรงนี้เราก็ next ได้เลยนะครับผมเนาะนะครับ หลังจากที่เรา next มาแล้วนะครับ next มาแล้วก็จะเห็นในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ database นะครับ ตรงนี้เราก็กำหนด default เลยก็ได้เนาะนะครับ ตรงนี้เราก็โอเคใส่แบบ default ไปก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ user นะครับ แล้วก็ในส่วนของ password นะครับ เป็น password ที่เราได้มีการกำหนดเนาะนะครับ ที่ database นะครับ ที่เป็น password ตัวเล็กใช่ไหมฮะ เป็นตัวนี้นะครับ โอเค P A S S W 0 R D ตัวนี้นะครับที่เราได้มีการกำหนดตอนที่เราได้มีการสร้าง database นะครับ ก็ให้เราใส่ตามนี้ไปเลยนะครับผมเนาะนะครับโอเค เดี๋ยวผมพิมพ์ให้นะครับ อันนี้นะครับผมเนาะนะครับ ที่เราได้มีการสร้างใน database เนาะที่เป็นหน้า command นะครับผมนะครับ แล้วก็ในส่วนของ step ถัดไปนะครับ เราก็ next ได้เลยนะครับ โอเค ในส่วนของถัดไปนะครับ ก็มาถึงในส่วนของตรงนี้บ้างนะครับ ตรงนี้เราจะกำหนดนะครับ server name เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านเลยเนาะนะครับ แล้วแต่คุณกำหนดได้เลยนะครับ แล้วก็ตรง time ตรงนี้นะครับ ตรง time ตรงนี้เราก็เลือกเป็นนะครับ ก็ time เป็น Asia Bangkok นะครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ ก็มีเลข 7เนาะมี UTP 7นะครับ แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของธีมตรงนี้นะครับ ตรงในส่วนของ background หลังบ้านเราก็เลือกเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผมเนาะแบบไหนโอเค แบบนี้ก็ได้นะครับลองดูนี่แบบนี้ก็ได้เนาะนะครับโอเค ผมเลือกเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับโอเค แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เราก็กด next ได้เลยนะครับผมโอเค เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของ summary นะครับ ก็คือสรุปนะครับผมเนาะ ตรงนี้ก็จะมี database นะครับ TLS โอเค ตรงนี้เป็น false อยู่เนาะ อันนี้ค่อยไปปรับแต่งกันในภายหลังนะครับผมเนาะนะครับโอเค ตรงนี้พอร์ตเราไม่ได้มีการกำหนดแต่อย่างใดเลยนะครับ นี่คือเราเป็นการแค่ test ดูก่อนนะครับ แต่ว่าการที่เราจะใช้งานจริงๆนะครับ เราก็ควรมีการปรับเพื่อให้มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นเนาะนะครับ ต่อไปเราก็ next ได้เลยครับโอเค ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมเนาะ Congratulation โอเค <laughs> โอเค ต่อไปตรงนี้นะครับ ก็มีการโอเค config file ตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมเนาะนะครับ ได้มีการสร้างไว้แล้วนะครับ เผื่อว่าเราจะไปปรับหรืออะไรก็ตามเนาะนะครับผม ต่อไปก็ finish ได้เลยนะครับผม กด finish ได้เลยนะครับ โอเค password เป็น zabbix นะครับผม password เป็น zabbix นะครับ แล้วก็ user เป็น admin นะครับ โอเค เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับผมเนาะ โอเค ตรงนี้เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็ปิดไปเลยนะครับผม โอเค ก็โอเค ไม่เป็นไรตรงนี้ โอเค นี่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตานะครับ ที่เราได้มีการปรับนะครับผมเนาะนะครับ ก็ตรงนี้บางท่านก็อยากได้เป็นภาษาไทยเนี่ยเมนูพวกนี้นะครับ เราก็สามารถไปติดตั้งได้เนาะนะครับผมโอเค ก็ในส่วนของโอเค ขอไล่ดูนิดหนึ่งนะครับ ขอดูก่อนว่ามีอะไรให้น่าสนใจบ้างนะครับ นี่เนาะ ตรงนี้เราก็ไปเลือกเป็นไปติดตั้งได้นะครับ นี่เนาะนะครับ ไปลองไปปรับดูนะครับผมเนาะ แต่ว่าคราวนี้ในส่วนของตรงนี้เองนะครับ ผมว่าภาษาอังกฤษก็โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสนะครับเนาะนะครับ ก็สามารถใช้ในส่วนของภาษาอังกฤษได้นะครับ เป็นภาษากลางของ IT นิดหนึ่งเนาะนะครับโอเค ตรงนี้เราก็ปรับได้นะครับ ก็ไปปรับโอเค ก็ปรับได้ แล้วก็กดอัปเดตด้วยเนาะนะครับ ประมาณนี้ครับผมเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็มาลองเล่นโอเค เอา blue นะครับ แล้วก็โอเค เดี๋ยวขอแบบเป็นไลน์แล้วนะครับโอเค ก็มาปรับได้นะครับผมเนาะนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของ Audit Log เนาะ ตรงนี้เราก็มาปรับได้เช่นกันนะครับ แล้วก็มีส่วนของ Service นะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเกิดเราติดตั้งได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนของการ Monitor เนาะนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะนะครับผม ซึ่งตรงนี้เองนะครับผมเองก็จะมีเปิดในส่วนของคอร์สที่เป็นตัว Zabbix ด้วยนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับผมเนาะ ก็คอร์สนี้พิเศษเลยนะครับ เพราะคอร์สนี้พิเศษจริงๆนะครับ ก็จะให้คุณได้สามารถมอนิเตอร์ไปยัง OS ที่เป็นตัว Linux นะครับ แล้วก็ Windows นะครับผมนะครับ ถ้าเกิดใครใช้ Linux ยี่ห้ออื่นนะครับ ดิสอื่นนะครับ ก็อย่างเช่นตัว Solaris หรืออะไรเงี้ยก็ลองดูนะครับ หรือว่า Oracle นะครับ ก็บอกได้นะครับผมเนาะนะครับ ก็เผื่อผมจะได้เตรียมแลบไว้ให้ก่อนนะครับผมเนาะนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ทักทายกันได้นะครับ ก็ทักทายกันได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดติดตั้งแล้วไม่ได้ก็ทักมาเหมือนได้ ทักมาได้นะครับ ก็ที่ไลน์นี้ได้เลยนะครับ ก็ที่ Line @ นะครับ @linux ได้เลยนะครับ ผมเข้ามาได้นะครับผมนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็ยังไงก็ลองดูนะครับ ลองติดตั้งกันดูนะครับ ก็ตัว Zabbix เองก็มีประโยชน์ระดับหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ทำงานสาย IT เนาะนะครับ ก็ลองดูนะครับผม สวัสดีครับ